เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้เรื่องราวเกี่ยวกับทางอาร์เนอร์สล็อตนายใหญ่ดัชแมนของเรากันก่อนเลยหลังจากเจ้าตัวทำทีมออกสตาร์ทฤดูกาลใหม่ได้อย่างสวยหรูกับการคว้าชัยชนะได้ถึง สิบ จาก สิบเอ็ด เกมแรกในการแข่งขันทุกรายการซึ่งเป็นสถิติที่ดีที่สุดตลอดกาลเหนือกว่าผู้จัดการทีมทุกคนที่เคยผ่านมาในหน้าประวัติศาสตร์สโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลของเรา หากนับเฉพาะในการแข่งขันเวทีพรีเมียร์ลีกอย่างเดียวเขาก็คว้าชัยชนะได้ถึง เจ็ด จาก แปด เกมแรกและล่าสุดก็มีการเปิดเผยอีกหนึ่งสถิติที่น่าทึ่งของทางสล็อตออกมาอีกด้วยว่าตลอดเส้นทางอาชีพการเป็นผู้จัดการทีมของเขานั้นตัวของทางนายใหญ่วัย สี่สิบหก ปีรายนี้ไม่เคยพาทีมประสบความพ่ายแพ้ถึง สอง เกมติดต่อกันเลยแม้แต่ครั้งเดียวไม่ว่าจะเป็นสมัยที่เขาเข้ามาคุมทีมอาเซตอักมาต่อเนื่องไปถึงการย้ายมาคุมทีมเฟเยนูร์ดรอตเทอร์ดัมจนกระทั่งมาถึงการคุมทีมลิเวอร์พูลของเราในหนนี้ด้วย ล่าสุดนักข่าวก็ได้เอาประเด็นนี้เข้าไปสอบถามถึงสถิติที่น่าทึ่งดังกล่าวข้างต้นของตัวสล็อตเองแต่เขากลับไม่ได้เหลิงกับผลงานดังกล่าวเลยแต่เจ้าตัวยังคงแสดงออกให้เห็นถึงความถ่อมตัวอย่างยิ่งยวด อันที่จริงแล้วความลับของการทำสถิติครั้งนี้นั้นมันไม่ได้มีอะไรยากเย็นหรือซับซ้อนเลยนะสล็อตกล่าว มันก็เป็นแค่เพราะว่าตัวของผมเองนั้นโชคดีมากๆที่ผมได้มาเริ่มต้นเส้นทางอาชีพของการเป็นผู้จัดการทีมกับสโมสรที่ยอดเยี่ยมอย่างทางอาเซตอักมา จากนั้นผมก็ได้ย้ายไปคุมทีมใหญ่ของเนเธอร์แลนด์อย่างทางเฟเยนูร์ดรอตเทอร์ดัมจนกระทั่งได้ย้ายทีมอีกครั้งก็ยังได้อยู่กับสโมสรใหญ่อย่างทางลิเวอร์พูลในประเทศอังกฤษ หากคุณเอาผมไปคุมทีมในระดับล่างๆของลีกแล้วล่ะก็ผมเองก็คงจะพ่ายแพ้ติดต่อกันมากกว่านี้ แต่แม้จะพูดอย่างนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับความขยันในการทำงานของคุณด้วยเหมือนกันนะมันขึ้นอยู่กับทีมที่คุณจะต้องเผชิญหน้าและโปรแกรมที่คุณจะต้องพบเจอมันอยู่ที่ว่าคุณจะสามารถบริหารจัดการมันได้อย่างไรกัน ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตของหนึ่งในนักเตะคนสำคัญที่สุดสำหรับแดนหน้าของทีมเราอย่างทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์สตาร์ทีมชาติอียิปต์ เมื่อเขาเหลือสัญญากับสโมสรถึงแค่ช่วงสิ้นสุดการแข่งขันในฤดูกาลนี้และเจ้าตัวก็อยู่ในขั้นตอนของการเจรจาสัญญาฉบับใหม่กันอยู่ นั่นจึงทำให้มันได้เกิดกระแสข่าวลือต่างๆนานาตามออกมาไม่เว้นแต่ละวัน แต่ล่าสุดทางดานิเอล สเตอริชอดีตหัวหอกชื่อดังของทีมเรา ซึ่งก็เป็นเพื่อนร่วมทีมเก่าของทางซาร่าด้วย จึงทำให้พวกเขารู้นิสัยใจคอของกันและกันเป็นอย่างดี ได้ออกมาการันตีเลยว่า สุดท้ายแล้วยังไงเสียซาร่าก็จะไม่เลือกทิ้งถิ่นแอนฟิลด์ไปไหน เพราะเจ้าตัวเองยังคงมีหมุดหมายสำคัญที่เขาต้องการจะทำให้ได้ร่วมกับทางสโมสรของเรานั่นเอง ผมคิดว่าเมื่อโมซาลาห์ได้ย้ายมาอยู่กับทางลิเวอร์พูลแล้ว เขาก็ไม่จำเป็นจะต้องคิดอีกเลยว่าเขาจะย้ายไปไหนอยู่ที่ไหนหรืออย่างไรกัน เพราะยิ่งเวลาผ่านไปเขาก็ยิ่งมีความเชื่อ แล้วความเชื่อเหล่านั้นมันก็ขยายตัวเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆด้วยว่านี่แหละคือสโมสรที่สามารถช่วยให้เขาเติบโตขึ้นไปจนกระทั่งมาถึงจุดนี้ได้ สเตอริชกล่าว เมื่อเขาก้าวเท้าลงสนามไปและโชว์ฟอร์มได้แบบที่เขากำลังแสดงออกมาให้เห็น มันก็กลายมาเป็นสถานะที่ไม่มีใครจะไปแตะต้องเขาได้อีก คุณลองย้อนกลับไปดูนักเตะอย่างทางเทียรี่อองลีตอนที่เขาอยู่กับทางอาร์เซนอลสิ นั่นถือเป็นตัวอย่างที่ดีมากๆเลยนะ เขาเองก็เคยอยู่ในสถานะแบบนั้นมาก่อนเหมือนกับซาร่าในตอนนี้ แล้วนี่แหละก็คือคนที่เป็นไอดอลของตัวโมเองด้วยเหมือนกันนะ นั่นจึงทำให้ผมมีความเชื่อมั่นอย่างแรงกล้าเลยว่าโมเองก็คงจะมองดูทางอองรีเป็นแบบอย่าง และเขาก็อยากจะทำประตูให้ได้มากกว่านั้น เขาต้องการจะทำลายสถิติการยิงประตูให้ได้สูงที่สุดในเวทีพรีเมียร์ลีก และเขาก็ให้ความสำคัญกับมันด้วย เขาอยากให้คนอื่นๆมองว่านี่แหละมันคือนักเตะที่เก่งที่สุดตลอดกาล ไหนๆก็มีการมาแตะถึงเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตของตัวโมฮัมเหม็ดซาลาห์กันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงอยู่กับประเด็นนี้อีกเช่นเดียวกัน แต่ขยับมาดูความคืบหน้าจากทางฝั่งของเจ้าตัวเองกันบ้าง เมื่อทางฟุตบอลอินไซเดอร์สื่อชื่อดังจากแดนผู้ดีก็ได้มีการเปิดเผยออกมาว่าตัวของซาลาห์นั้นมีความตั้งใจอยากจะอยู่กับทางสโมสรของเราต่อไป เพียงแต่ว่าเขามีเงื่อนไขที่ต้องการให้สโมสรตอบรับเสียก่อน ถึงจะยอมตกลงในการตอบรับข้อเสนอในการต่อสัญญาฉบับใหม่ในครั้งนี้ โมฮัมเหม็ดซาลาห์ร้องขอสัญญาฉบับใหม่มูลค่ามหาศาลจากทางลิเวอร์พูลโดยเป็นสัญญายาว สาม ปีด้วยกัน ซึ่งจะไปสิ้นสุดลงในช่วงซัมเมอร์ของปี สองพันยี่สิบเจ็ด นะ แหล่งข่าวใกล้ชิดตัวของนักเตะเป็นคนออกมาเปิดเผยเรื่องนี้กับทางฟุตบอลอินไซเดอร์ แม้ว่ามันจะมีกระแสข่าวจากทางประเทศซาอุดิอาระเบียเกี่ยวเนื่องกับตัวเขาออกมาอยู่ตลอด แต่ตัวของโมเองก็ยังคงให้ความสำคัญเป็นอันดับแรกกับสโมสร ลิเวอร์พูลยังคงเป็นตัวเลือกแรกในใจของเขามาเสมอสำหรับเรื่องของการต่อสัญญาฉบับใหม่แทนที่สัญญาเดิมที่กำลังจะสิ้นสุดลงในช่วงจบฤดูกาลนี้ ตัวของดาวเตะวัย สามสิบสอง ปีเองมองว่าเขาอยากจะอยู่กับสโมสรต่อไปอีก สาม ปี ซึ่งนั่นจะเป็นช่วงเวลาที่เพียงพอจะสามารถทำให้ตัวเขาต่อยอดสถานะความเป็นนักเตะระดับตำนานของทีมออกไปได้ เขาต้องการจะเดินหน้าพังประตูให้กับทีมต่อไปนี่แหละคือเหตุผลที่อธิบายได้ว่าทำไมเขาถึงอยากจะอยู่ในถิ่นแอนฟิลด์ต่อไปจนกระทั่งตัวเองมีอายุถึง สามสิบห้า ปี นั่นเป็นกรอบเวลาที่เขาค่อนข้างจะมั่นใจว่าด้วยการดูแลสภาพร่างกายของเขาที่ดีเยี่ยมแบบที่ผ่านมามันจะทำให้เขาสามารถรักษาระดับการเล่นแบบสูงที่สุดเอาไว้ได้จนกระทั่งถึงตอนนั้น ทีนี้มันก็ขึ้นอยู่กับทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลแล้วว่าจะคิดเห็นเป็นไปในทิศทางเดียวกันกับตัวของนักเตะเองหรือไม่ ซึ่งจุดนี้แหละจะเป็นตัวชี้ขาดเรื่องการต่อสัญญาฉบับใหม่ดังกล่าว ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของทีมเราเพิ่มเติม โดยเฉพาะอย่างยิ่งในตำแหน่งปากหลังตัวกลางเมื่อทางคอตออฟไซด์สื่อชื่อดังจากแดนผู้ดีก็มีการรายงานข่าวออกมาว่าลิเวอร์พูลกำลังหันมาให้ความสนใจในตัวของทางนิโก้ชรอตเทอร์เบกปากหลังตัวเก่งจากค่ายเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ หลังจากเขาทำผลงานได้อย่างโดดเด่นนับตั้งแต่ที่ย้ายมาจากทางไฟรบวร์กย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง จนก้าวขึ้นไปติดทีมชาติเยอรมันในช่วงเวลาเดียวกัน ประจวบเหมาะกับการที่ทีมของเราเองก็กำลังมองหาปากหลังตัวกลางคนใหม่อยู่ด้วยเพื่อที่จะนำตัวมาทดแทนตำแหน่งของทางโจเอลมาติฟที่เพิ่งจะอำลาสโมสรไปแบบไร้ค่าตัวในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา ด้านเวอร์กิลฟานไดเองก็อยู่ในช่วงท้ายของเส้นทางอาชีพของเขาแล้วทำให้มันมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องหาคนเข้ามาทดแทนเขาในระยะยาวด้วยเหมือนกัน เมื่อเป็นเช่นนั้นหวยจึงมาออกที่ตัวละครลับอย่างทางชรอตเทอร์เบกซึ่งเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟตัวกลางที่ถนัดเท้าซ้ายอย่างที่ทีมของเราต้องการแถมเขาเองก็ยังเป็นนักเตะสารพัดประโยชน์ที่สามารถขยับออกมายืนเป็นแบ็กซ้ายได้อีกด้วย นั่นจึงทำให้ทางยอดทีมจากเมอร์ซี่ไซด์พร้อมที่จะยื่นข้อเสนอเข้ามาขอซื้อตัวเขากับทางดอร์ทมุนด์ที่ตัวเลข ห้าสิบ ล้านยูโรหรือคิดเป็นราว สี่สิบสอง ล้านปอนด์ ขณะเดียวกันทีมของเราก็ยังมีการเตรียมเงื่อนไขส่วนตัวให้กับเขาด้วยข้อเสนอเป็นตัวเลขค่าเหนื่อยที่ เจ็ด ล้านยูโรต่อปีหรือคิดเป็นราว หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กับอีก สองพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์ให้เจ้าตัวรับเอาไว้พิจารณาเพื่อในการโน้มน้าวใจให้เขายอมย้ายมาร่วมทีมแอนฟิลด์ครั้งนี้ อย่างไรก็ตามเส้นทางการคว้าตัวเขาอาจจะไม่ได้สะดวกโยธินขนาดนั้นเมื่อทางนิวคาสเซิลยูไนเต็ดก็เป็นอีกสโมสรที่อยากจะได้ลายเซ็นของดาวเตะวัย ยี่สิบสี่ ปีรายนี้ไปครอบครองด้วยเหมือนกัน หลังพวกเขาพลาดได้ตัวทางมาร์คเกฮีมาจากทางคริสตัลพาเลซตอนช่วงเปิดตลาดรอบที่แล้ว เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้เพราะมันจะขอพาเพื่อนๆมาดูโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปสำหรับเกมพรีเมียร์ลีกของทีมเราที่มีอีกหนึ่งซุปเปอร์บิ๊กแมตช์กับการจะต้องบุกไปเยือนทางปืนใหญ่อาร์เซนอลที่สนามเอมิเรตส์สเตเดียมของพวกเขา นี่จะเป็นบททดสอบใหญ่อย่างยิ่งยวดสำหรับทีมของเราเลยก็ว่าได้อย่างไรก็ตามทางเดอะกันสเนอร์เองก็เพิ่งจะพลาดท่าเสียทีบุกไปปราชัยให้กับทางเดอะเชอรี่บอร์นมัธมาแบบสดสดร้อนๆสองประตูต่อศูนย์แถมในเกมดังกล่าวนั้นเองพวกเขาก็ต้องเสียทางวิลเลียมซาลิบาปากหลังตัวเก่งที่โดนใบแดงไล่ออกจากสนามไปซึ่งจะทำให้เขาโดนโทษแบนตามมาหมดสิทธิ์ที่จะลงสนามในการเผชิญหน้ากับทีมลิเวอร์พูลของเราด้วย ทว่าประเด็นมันไม่ได้อยู่เพียงแค่นั้นเมื่อล่าสุดทาง Sky Sport News สำนักข่าวเชื่อถือได้ของประเทศอังกฤษก็มีการออกมาอัปเดตความคืบหน้าเพิ่มเติมอีกว่าบูกาโยซาก้าและเยอเรียนทิมเบอร์อีกสองแข้งคนสำคัญของพวกเขาก็ยังไม่ชัวร์ว่าจะพร้อมลงสนามเจอกับทางลิเวอร์พูลในช่วงสุดสัปดาห์นี้ได้หรือไม่อย่างไรกัน หลังจากทั้งคู่พลาดการลงฝึกซ้อมร่วมกับทีมของทางมิเกลอาร์เตต้าในวันนี้และหากพวกเขาไม่สามารถที่จะลงสนามได้ทันเกมที่เผชิญหน้ากับทางหงส์แดงของเรา มันก็จะกลายมาเป็นหายนะอย่างแท้จริงสำหรับทางเดอะกันสเนอร์ แต่ในทางตรงกันข้ามมันก็จะกลายมาเป็นข่าวดีอย่างยิ่งยวดสำหรับทีมของเราด้วยเช่นเดียวกัน แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย และเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ